ตั้งแต่คุณแม่สายแซ่บไอซ์อภิษฎาแต่งงานมีลูกก็ไม่มีใครเคยได้เห็นใบหน้าของสามีเธอเลยค่ะ แถมเธอยังอุบเรื่องราวเกี่ยวกับสามีไว้แบบเงียบชนิดที่ว่าไม่มีเล็ดลอดออกมาเลย แต่งานนี้ขาเผือกไม่ต้องไปตามสืบแล้วจ้า เพราะว่าสาวไอซ์เขาออกมาชี้พิกัดแบบชัดๆให้ไปส่องหน้าสามีของเธอเลย แถมยังออกมาเผยสาเหตุด้วยว่าทำไมถึงแต่งงานกับผู้ชายที่ไม่เคยเปิดตัวเลย โดยไอซ์ได้เปิดใจเรื่องราวทั้งหมดผ่านรายการเมาอยู่กับปากอยากอยู่กับคิมว่าตอนแรกที่มีลูกตัวเองอยากมีลูกผู้ชายด้วยความที่ลักษณะของไอซ์เป็นคนโผงผางจึงรู้สึกว่าถ้ามีลูกผู้หญิงไม่รู้จะเลี้ยงยังไงและลูกจะมีจริตโวยวายเหมือนตัวเองไหม แต่พออัลตราซาวด์ดูเพศลูกกลับพบว่าตัวเองได้ลูกผู้หญิงซึ่งตอนนั้นไอซ์คิดอยู่ในหัวว่าจะเลี้ยงเขาให้ออกมาในทิศทางไหนดีจนมาถึงวันคลอดลูกคุณพยาบาลได้อุ้มลูกมาให้ไอซ์ดูซึ่งสิ่งแรกที่ไอซ์เห็นและคิดในใจเลยว่านี่ลูกของไอซ์ใช่ไหมแถมตอนพ่อแม่ของไอซ์อุ้มลูกนั้นไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันเลยด้วยความที่ลูกสาวน้องเลอาคลอดออกมาหน้าตาฝรั่งมากแถมยังมีดวงตาสีน้ำตาลอ่อนๆที่สวยมากด้วยจนไอซ์ได้หันไปมองหน้าของสามีจึงพบว่าลูกสาวได้โครงหน้าและหน้าตาเหมือนสามีหมดเลยส่วนใครที่อยากเห็นหน้าสามีของไอซ์ที่ไม่เคยเปิดตัวมาก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไงด้านไอซ์ก็บอกว่าดูหน้าลูกสาวน้องเลอานั่นแหละเหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยจ้า ส่วนจุดเริ่มต้นความรักที่ไอซ์ได้เจอกับสามีนั้นด้านไอซ์เล่าว่ามาจากเพื่อนได้แนะนำซึ่งตอนแรกไอซ์ไม่ได้อยากไปเจอสามีเลยด้วยความที่ตัวเองไม่ชอบฝรั่งและมันไม่ใช่สเปคไอซ์เลยแถมยังไม่มีรูปให้ดูอีกเพราะเขาไม่เล่นโซเชียลจึงตัดสินใจบอกเพื่อนทันทีทั้งที่ยังไม่ได้เจอว่า no และก็เบี้ยวนัดเพื่อนที่นัดเจอสามีอีก3รอบจนท้ายที่สุดแล้วเพื่อนได้มาพูดกับไอซ์ว่ามันเสียมารยาทมากเบี้ยวนัดเขามา3รอบแล้วให้ลองไปเจอเขาครั้งหนึ่งถ้าไม่ชอบก็จบ bye และแยกย้ายกันซึ่งตอนนั้นไอซ์ตัดสินใจไปเจอให้มันจบๆโดยที่ไม่ได้คาดหวังอะไรแต่พอได้เจอกันปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ตัวเองคิดและตัดสินใจสานสัมพันธ์กันในที่สุดโดยตอนแรกที่คบกับสามีสามีได้ถามไอซ์แบบตรงๆเลยว่าอยากมีลูกไหมด้วยความที่สามีถึงวัยที่อยากมีลูกแล้วแถมไอซ์ก็อยากมีลูกเหมือนกันจึงตัดสินใจคบมาเรื่อยๆส่วนสาเหตุที่ตัดสินใจแต่งงานกับผู้ชายคนนี้เนื่องจากบางทีคนที่เราชอบอาจจะไม่ใช่คนที่เราอยากแต่งงานด้วยโดยส่วนตัวไอซ์อยากจะแต่งงานกับคนที่เรารู้สึกเกรงใจและมีความเป็นผู้นำด้วยความที่ตัวไอซ์เองเป็นคนจอมบงการเป็นผู้นำและจัดแจงชีวิตคนอื่นมามากแล้ว พอเจอผู้ชายคนนี้เขาก็มาแนวบงการเหมือนกับที่เราเป็นเพราะเขาต้องดูแลคนในออฟฟิศมาเป็นพันคนจึงรู้สึกว่าถ้าเราต้องเลือกคนคนหนึ่งที่จะมาบงการชีวิตเราจึงตัดสินใจเลือกสามีมาเป็นคู่ชีวิตเพราะตัวเองอยากอยู่บ้านเป็นชะนีตัวน้อยๆที่ไม่ต้องเป็นผู้นำไปบงการชีวิตคนอื่นแล้วซึ่งไอก็ชอบตัวเองในเวอร์ชั่นที่อยู่กับสามีและให้สามีมาคอยบงการชีวิตของเราแทน เรียกว่าสาวไอซ์ก็ออกมาตอบเป็นที่ชัดเจนแล้วนะคะ ว่าใครที่อยากเห็นใบหน้าสามีของเธอ ให้ไปส่องรูปลูกสาวสุดน่ารักน้องเลอาของเธอนั่นเองค่ะ เพราะว่าทั้งคู่หน้าเหมือนกันแบบเป๊ะๆและยังออกมาตอบอีกว่าสาเหตุที่แต่งงานกับสามีที่ไม่เคยเปิดเผยตัวเลย เป็นเพราะว่าเขาคือคนที่ใช่ และมีความเป็นผู้นำสามารถบงการชีวิตเธอได้นั่นเองค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ